มื้อนี้มาพบพ้อกับเพียรกินแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะก้อยข้าวปุ้นนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณนะ วิธีเฮ็ดได้บ่ได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน แซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องคุณนะกะละมังหนึงยั่วๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มามามาคุณนะโอ้ยสวดจูนพูนพ่อแม่พี่น้องจ้า มามาบ่เบาหลายยายห่างพ่อแม่พี่น้องจ้ามาลงมือโอ้ยก่อนจะลงมือก็ต้องมีแน่น้ำเก๊กฮวยพ่อแม่พี่น้องน้ำเก๊กฮวยค่ะ โอ้ยจะเป็นแสบเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องค่ะขออนุญาตบาดคำด้วยจ้ะเอามือยุ้มเอา มามาเอ่ยมา กินกับไก่คือเก่าคือเดิม มาเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ สายนุ่มได้มั้ยเนี่ยนุ่มเส้น บ่เผ็ด ก็เผ็ดอยู่แต่บ่แห้งเอื้อยเพิ่นบ่มักเผ็ด อืมแซ่บอยู่หั่นเด้อ
เอามาปั่นก่อน
เอาพริกมากัดเอา อืมมามาค่ะมา มาเด้อเอื้อยมาเด้อ
บ่เอาสอนแม่นบ่หยุมเลยแม่นบ่
อืม นุ่มเลยค่ะ เอาบางตรงไหนกันเลยจ้ะ
เออเอาจำหาอยากจำ
อืม มา
ก้อยเห็ด
อันนี้ก้อยเฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง ทั้งก้อยข้าวปุ้นทั้งก้อยเฮ็ด มายาแนวกระเบื้องให้เฮียเพิ่นค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะบ่ทันได้กินข้าว ก็ได้ว่าอืม กินก้อยข้าวปุ้นคิดอยาก อืมคือ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ แซ่บอยู่เด้อนะจ๊ะ ข้าวปุ้นสามกิโล หมักถั่วเอาเด้อเอื้อยเด้อ กินกับเอื้อยคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง แต่บ่กล้าออกกล้องเอื้อก เพราะว่าให้คนติดตามน้องหลายๆก่อนเพิ่นว่า จังสิแสดงตัวว่าซะ อย่าเพิ่งกินข้าวกินข้าวปุ้นก่อน มันถือว่าเบิด
อื้อห้องของกันไหมเนาะ
เก็บมา
ตามเดี๋ยวเก่งมากเลย
โอ้ยแซ่บคัก ยุ้มเอ้ยยุ้ม บอกเอ้ย บ่ได้ลงห้วย กัดเอา เดี๋ยวเพิ่นบ่มักเผ็ดก็เลยบ่ได้ใส่เผ็ด แต่ว่าก็เผ็ดอยู่เด้สีมันเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม แซ่บคัก
เนื้อข้างบ่
แม่นแซ่บจนเด็ดบุด อืม อืม เอาแล้ว จักมื้อไปซื้ออันนั้นลาบขมต้มแซ่บนำยายนั่น
มากินเนาะ
มากิน เพิ่นว่าแซ่บคักเพิ่นว่า อยากลองเบิ่งค่ะ ร้านใดแซ่บแซ่บก็สิรีวิวให้เพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม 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 แซ่บแซ่บแซ่บ เขาเฮ็ดข้าวเที่ยงแล้วบ่ จังเขาตำครกอะ
อืมห้าโมง
อืม
บ่ได้กินข้าวเช้าอยู่
อืม ห้าโมงพ่อแม่พี่น้องคะ สิเป็นลม แดดคัก อืม มื้อนี้นั่งอยู่ในบ้านค่ะ บ้านอิหยังเกาะพี่แจ๋ม ดุดหนึ่ง
พูลวิลล่าอ๋อดูดหนึ่งดูดฮัท
ดุดหนึ่ง ดูฮัทหนึ่งค่ะ อืม พ่อแม่พี่น้องคะ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอยู่ดอกค่ะ ถ้าไผอยากมานอนเนาะ อืม อืม เอาพริกเบิดสี่หน่วยแล้ว ก้อยข้าวปุ้น อืม อืม แซ่บคัก ตอนบักถั่ว หยุดบ่เด้อเอื้อยเอ้ย อืม เมื่อวานนี้เฮ็ดคลิป ซอยจุ๊ บ้านหลังนั้นเพิ่นต่อเติมบ้าน ปูกระเบื้องพ่อแม่พี่น้องคะ เสียงสิเข้า รบกวนเด็กน้อย อยู่ไกลกันเติบอยู่เด้อจ้ะ อืม แซ่บจนปากบ่ออก ให้พี่น้องเอ้ย เอื้อยจนบ่มี
แซ่บจนมันหิว
เอื้อยจนบ่เว้า
แซ่บจนหิว
ย้านเป็นหิวอยู่ดอกเอื้อยเอ้ย เมื่อวานก็บ่ได้เอาน้ำแข็ง สองถุง
อืม ฝาก
แซ่บ จักมื้อเดี๋ยวสิกินส้มให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสิซื้อส้มหมูเขาเจ้ามา อื้อกินกับบักพริก ส้มหมูแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม มาแบบบ่ได้แต่งหน้า หน้าสดเลยพ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดงานค่ะ มายาแนวกระเบื้องให้เฮียเพิ่น แม่พี่น้องเอ้ย ชีวิตข้อยนี่เอาเบิดคุอย่าง ช้อนอยู่นี่บ่มีบ่แม่
สอนมาเดี๋ยว
อืม อืม เอื้อย ใส่แต่เอื้อย
เอาเอานี่บ่
อืม ขอบคุณค่ะ <laughs> หมุนติ้วๆเบิ่งจักบาด แซ่บคัก อืม เอาถั่ว เอื้อยสิบ่นัวบ่จัก น้ำปลาก็ใส่เดะนี่ต้มน้ำปลาแดกกะปิ อื้อหือ อืม ผักแกล้มก็บ่มี กินไปสิ อืม บ่ถนัดเนาะมันตกตะพีบ่เนี่ยฮะ
แม่น ถ้าพี่สดเป็น
อืม
เอาอยู่บ่
หือ สิบ่โพดบ่ อื้อหือ อือเนื้อปลา อืม อืม แซ่บ ผักก็บ่มี
มักแก้มก็มีบ่
แม่นคนแฮ่งมักผัก
อืมอยู่ได้แล้วอืม
อืมต้องผักกันจองเนาะ
ผักกันจองเนาะลวก
แม่น อืม ขออนุญาตบาดคำเด้อพ่อแม่พี่น้องคะ สิบ่ให้พลาดดอก เที่ยหน้าสิไปหาผักกันจองมา อืม อืม มาที่หก เหงื่อแตกแล้วล่ะ อืม อืม เอาค่ะเรื่อย อืม หมู่บ้านเมนูจ้ำจุพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บคัก คุยกับเอื้อยอยู่ มื้อหน้าเอาลาบขมต้มแซ่บ มากินว่าซั้น อื้อ ขออนุญาต มือหยุมมาดีกว่า บ่สะใจ อืม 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 เนี่ย
เหี่ยปากเหี่ยคอ
อืม ในปาก แซ่บคักพ่อแม่พี่น้องคะ
จักแม่นหิวแม่นหยัง
อืม จะแม่นหิวจะแม่นแนวใด คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ซะก่อนพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝากกดไลก์กดแชร์ฝากติดตามอีหลานำเด้อจ้าไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ